สวัสดีเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Synchronize อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ซินจะมาสาธิตเพื่อนๆ เกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนหลายคนถามซินเข้ามานะคะว่า Gem Enchant นะคะ Empower แล้วก็ Enlighten ใช้งานยังไง รวมไปถึงวันนี้จะสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งาน Gem Cast When Damage Taken รวมไปถึงการอัปเกรดนะคะสกิล gem นะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มจากนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตว่าโดยปกติแล้วเราจะมี สาม gem ที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนั่นก็คือ Enchant นะคะ Empower แล้วก็ Enlighten ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆได้มาเนี่ย มันจะไม่ได้เขียนบวกความสามารถอะไรเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่า gem gem เนี่ย ใช้งานกันใช้งานยังไง คือใช้แล้วไม่เห็นใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ คือจริงๆแล้วซินต้องบอกว่า gem สาม สาม gem นี้นะคะ Enchant Empower แล้วก็ Enlighten เนี่ย โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราได้มาใช่ไหมโอเค มันจะเป็นแบบนี้เลย คือไม่มีเขียนค่าอะไร เราต้องเก็บค่า อี เอ็กซ์ พี ของเขาอะค่ะ ให้เป็น gem level สองก่อน ซึ่ง จะใช้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากนะคะ ถึงหลักล้าน อี เอ็กซ์ พี กันเลยทีเดียวเชียว โดยปกติแล้วนะคะ Empower Enchant Enlighten เนี่ยคุณการบวกคุณภาพให้เขาเนี่ย จะทำให้เราเก็บ level gem ได้ไวขึ้นเห็นไหมคะที่คุณภาพหนึ่งคุณภาพเนี่ยต่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง ซินก็มีเทคนิคด้วยนะคะ ในการเก็บ คุณภาพให้ไวขึ้น เดี๋ยวเราจะอธิบายหลังจากนี้นะคะ Enchant นะคะ ถามว่าที่เลเวลสองนั้น ได้อะไรนะคะ Enchant ที่เลเวลสองนี้จะได้ บวกคุณภาพให้กับ gem ที่เป็น สกิล Active Gem นะคะ หรือว่า สกิล gem ที่เป็นสกิลกดใช้นั่นแหละ คือต้องขอบอกก่อนเลยว่า Enchant Enlighten และ Empower เนี่ยไม่ทำการ support support gem ด้วยกันนะคะ อย่างสมมติเราเอาไปลิงก์กับ Bloodrage ใช่ไหมคะ เอา Enchant ลิงก์กับ Bloodrage โอเค Bloodrage เราจะได้คุณภาพเพิ่มเติมเท่าที่ สกิล Enchant บวกให้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปลิงก์กับ Blood Magic อย่างเงี้ยค่ะ ลิงก์กันนะคะ เขาจะไม่บวกคุณภาพให้ Blood Magic นะคะ เขาจะบวกให้แต่เฉพาะสกิลที่กดใช้นะคะ Empower จะทำหน้าที่ในการบวกเลเวลค่ะ บวกเลเวลให้กับ gem กดใช้ ตัวอย่างเช่น Empower Level สอง นะคะ จะบวก เลเวลให้สกิล gem อย่างเงี้ย เราไปลิงก์กับ Bloodrage ปุ๊บ Bloodrage จากเลเวลยี่สิบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นเลเวล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ว่าแล้วแต่ เลเวลของ Empower นะคะ Empower จริงๆ Enchant แล้วก็ Enlighten เนี่ยจริงๆจะ max ได้ที่เลเวลสามนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถทำให้กลายเป็นเลเวลสี่ด้วยการใช้หิน gem วาว จริงๆแล้ว gem ทุก gem เมื่อ max สูงสุดแล้วเราสามารถใช้ gem วาวกดใส่ไปเพื่อที่จะเอา ค่า max ซ่อนอยู่ที่เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วพวก gem ต่างๆจะ max ที่เลเวลยี่สิบเอ็ดได้ แต่ว่าพวกนี้จะได้จากโหมดที่ว่าเราใช้หิน Vaal Orb ในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเวลาที่เราวาวเข้าไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ gem กลับเป็นเลเวลสิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด หรือว่าบวก quality มาแค่หนึ่ง สอง หรือว่ากลายเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ดวงนะคะ แล้วแต่ดวงของเพื่อนทุกคนนะคะ จริงๆแล้วก่อนที่เราจะวาว gem ใดเราต้องมั่นใจก่อนว่าเรามี gem นั้นสำรองใช้ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็น gem ปุ๊บแล้วเราไปไปวาวเลยนะคะอย่างซินอย่างเงี้ยซินอยากวาวซินก็ยังสองจิตสองใจว่าจะกดวาวดีไหมอยากได้เลเวลยี่สิบเอ็ดเหมือนกันอยากได้คุณภาพยี่สิบสามเหมือนกัน เพราะว่าการวาวเนี่ยจะสามารถบวกได้หนึ่งเลเวลหรือว่าจะบวกคุณภาพเพิ่มสูงสุดที่สามนะคะกลายเป็นคุณภาพยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วแต่ดวงนะคะ อ่ะนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ Enchant นะคะที่เลเวลสองอ่ะอย่างสมมติเลเวลหนึ่งปุ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูที่เลเวลสองเขาจะบวกอะไรนะคะ จิตอัพนะคะ ที่เลเวลสองเราสังเกตได้นะคะว่าเห็นไหมคะ เขาจะบวกคุณภาพของ Support Gem นะคะ อย่างเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะเราเอาไปทำการ Support Link กันนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเขียนนะคะ เขาจะไม่โชว์ขึ้นตัวเลขเห็นไหมคะ คุณภาพจะเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิม แต่เขาจะมีบรรทัดข้างล่างว่าบวกคุณภาพจาก Support เห็นไหมคะ เขาจะเขียนเอาไว้นะคะ มันก็คือเท่ากับ gem นี้มีคุณภาพ ยี่สิบแปด ค่ะ นะคะแล้วก็อ่ะลองดูบัตร magic นะคะ คุณภาพ ยี่สิบ พอเราลิงก์เข้าไปเสร็จปุ๊บ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่า gem นี้ลองสังเกตข้างล่างเขาบอกว่าคือ gem support gem เขาจะทำการ support แค่ skill active gem หรือว่า skill ที่กดใช้เนี่ย เท่านั้นนะคะ ไม่รวมถึง gem support นะคะ ต่อไปนะคะ Empower Empower จะทำการบวกเลเวลนะคะ ขอโทษด้วยนะคะซิไม่มี Empower level สองนะคะ แต่ว่ามันจะทำการบวกเลเวลนะคะ อย่างสมมติอ่าบัตเลตเลเวลยี่สิบ พอเราใส่ไปบัตเลตจะกลายเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ต่อไป Enlighten ค่ะ Enlighten จะทำการเพิ่มค่าประสบการณ์นะคะ ให้กับ skill Active Gem นะคะ อย่างเราลิงก์เข้าไปนะคะ ลิงก์กับ skill Discharge อย่างเงี้ยค่ะ พอลิงก์เสร็จปุ๊บแล้วเราเอาใส่มือรองไปเก็บเลเวล gem Discharge เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไวขึ้นค่ะ เพราะว่า gem Enlighten เนี่ยจะทำให้ gem ที่เป็น gem กดใช้ต่างๆ ได้ อี เอ็กซ์ พี ไวขึ้นนะคะ เก็บเลเวล gem ได้ไวขึ้นนะคะ โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจเรื่องสาม gem นี้เนาะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยว inbox มาถามเพิ่มเติมหรือว่าโพสต์ถามได้ใน Facebook นะคะ ถ้าซินว่างซินก็จะตอบให้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะทำยังไงเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะบวก gem Enchant Enlighten และ Empower ให้เลเวลไวนะคะซินจะบอกว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆทุกคนอาจจะมีฮาคุนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วฮาคุเขาจะมี item เฉพาะตัวของฮาคุขายค่ะ เราไปดูกันว่าฮาคุขายอะไร นะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะคะ ว่าจริงๆ แล้ว
It is good to see you.
ฮาคุเขาจะมี item เขาขายก็คือว่า item ที่บวกคุณภาพของ Support Gem ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้ถามว่าเอาไปใช้ยังไงใช้ประโยชน์ยังไงอย่างซินก็เอามาพลิกแพลงด้วยกันดึงอาวุธที่เป็นอาวุธมือเดียวเนี่ยแหละค่ะมานะคะแล้วซินก็เอามาใส่ไว้ที่ตัวเรานะคะเพิ่มคุณภาพของ Support Gem ขึ้น ห้า นะคะเราก็เอาไอ gem Empower เนี่ยหรือว่า Enchant เนี่ยลิงก์ใส่เข้าไป เท่ากับ gem เนี่ยจะบวกคุณภาพ ห้า โดยที่ว่าเขาจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในการเก็บเลเวล gem นะคะอาจจะดูซินก่อนนะคะ gem นี้บวกค่าประสบการณ์ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะเวลาที่เราเก็บเลเวล แต่พอเราใส่กับของที่มีของฮาคุที่เขาบอกคุณภาพ support gem ขึ้น ห้า เนี่ย จาก สิบ กลายเป็น สามสิบห้า เห็นไหมคะเท่ากับเราประหยัด ห้า ห้า gem cutter เลยเราไม่ต้องไปซื้อ gem cutter ห้า อันหรือแม้ว่าเราจะบวกให้เป็นคุณภาพ ยี่สิบ นะคะแล้วเท่ากับ gem นี้จะเป็นคุณภาพ ยี่สิบห้า ก็เท่ากับจะเก็บเลเวลได้ไวขึ้นเราก็จะมี gem เนี่ยมากดวาวเพื่อที่จะลุ้นเลเวลสี่กันเนี่ยได้ไวขึ้นนะคะ โอเคเราจบเรื่อง Enchant Enlighten และ Empower เอาแค่นี้ก่อนนะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ gem Cast When Damage Taken นะคะ Cast When Damage Taken ทำงานยังไงนะคะ gem Cast When Damage Taken เนี่ยจะทำงานก็แต่เมื่อเพื่อนๆเนี่ยได้รับความเสียหายตามเลเวลของ gem ที่ร้องขอว่าคุณรับ damage เท่าไหร่ในการไล่ดังนั้นบางคนเนี่ยอัพ Cast When Damage Taken ไปที่เลเวลสิบเจ็ดเลเวลยี่สิบเนี่ยต้องรับ damage ถึง สองถึงสามพัน เลยมันถึงจะไล่ skill ที่มัน support ด้วยนั่นก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนว่าทำไมไม่ร่ายเลยจริงๆแล้วเขาอาจจะร่ายแต่คือเขาจะร่ายก็แต่เมื่อเพื่อนๆรวม damage ได้ สองพันห้าร้อย สามพัน ที่ gem เลเวลสูงๆนะคะซึ่งอาจจะหมายถึงว่าเพื่อนๆใกล้ตายแล้วนะคะเขาถึงจะร่ายนะคะดังนั้นเนี่ย gem Cast When Damage Taken เนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นสายเป็นสายเวทสายธนูสายที่ว่าบอบบางหน่อยเนี่ยควรจะเน้น Cast When Damage Taken ให้เลเวลน้อยที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยร่าย skill ที่ว่า ลิงก์ด้วยเนี่ยได้ออกมาบ่อยที่สุดนะคะอย่างเนี้ยเลเวลหนึ่งเขาจะ support แค่ สี่ร้อยสี่สิบ นะคะคือว่าหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆรับ damage สี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย เขาก็จะ ไล่ skill ที่ลิงก์ด้วยกันออกมาเลยซึ่งคุณภาพของ Cast When Damage Taken เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความเสียหายซึ่งตรงเนี้ยส่วนมากแล้วเขาจะไม่อัพกันนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ใช้ skill สร้างความเสียหายไปลิงก์กับ Cast When Damage Taken เพราะว่าจะถูกลด damage นะคะ อ่า ก็เลยบอกเพื่อนๆว่า Cast When Damage Taken ไม่ต้องทำคุณภาพนะคะไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องคุณภาพเขาต่อไปนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ่อเผลออัพไปแล้วทำยังไงคือจริงๆแล้วจินอยากจะบอกว่าถ้าเทคนิคเพิ่มเติมในการที่ว่าถ้าเพื่อนๆอ่า อัพ skill ไปแล้วก็เผลอกดคลิกบวกเลเวลเข้าไปเนี่ย เราก็มีวิธีนะคะ เพื่อที่จะให้เลเวลไม่เกินกัน เพราะว่าอาจสังเกตดูนะ ว่า Cast When Damage Taken เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ support เฉพาะ gem level สามสิบเอ็ดหรือต่ำกว่า ซึ่งหมายถึงว่า gem ที่เราเอามาลิงก์ด้วยเนี่ยดูนะคะ ความต้องการเลเวลเนี่ยต้องไม่เกิน สามสิบเอ็ด นะคะ แต่ต่ำกว่าได้ค่ะ ต้องไม่เกินนะคะ ถ้าเกินปุ๊บเขาจะไม่ร่ายนะคะ ดังนั้นซินจะบอกว่าถ้ามันเกินไปแล้วล่ะทำยังไง นะคะ อย่างสมมติอ่านซินจะลองอัพเลเวลให้ดูนะ นี่ค่ะ อย่างซินอัพเลเวลไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ซินจะสอนวิธีการพักเลเวลนะคะ ซินจะขอเรียกว่าการพักเลเวลแล้วกัน เนื่องจากด้วย GEM Cast When Damage Taken L R หรือว่า Immortal Call Enduring Cry พวกเนี้ย เราไม่ต้องการเลเวลของมันเยอะเนาะ ซินจะทำการทำให้ gem level up นะคะ สมมติว่าเรา อ่า สังเกตดูนะคะ อย่างสมมติ gem เขา level up มาอย่างนี้นะคะ level up แล้วนะคะ เราเนี่ย เราจะไม่เลเวลต่อแล้ว คือเราจะไม่ไม่ทำการ level gem นี้ต่อแล้วเนี่ย ง่ายๆเลยค่ะ ถามว่ามันอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนๆบอกกลัวไปคลิกโดนทำยังไงดี เอาเมาส์ชี้ไปนะคะ อย่าคลิกซ้ายนะคะ กดคลิกขวาค่ะ คลิกขวาเสร็จแล้วมันจะหายไป เนี่ย คือมันจะไม่เด้งเตือนขึ้นมาให้อัพเลเวลอีกต่อไปแล้ว ถามว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ย ถ้าจะอัพเลเวลต่อทำยังไงหาไม่เจอเลย กด I ค่ะ สังเกตมุมล่าง พวกนี้คือ gem ที่เราพักเลเวลไว้ค่ะ ถ้าเราอยากเลเวลเขาต่อนะคะ อ่าแบบ magic เราอยากเลเวลเขาต่อ เราก็คลิกปุ๊บ แล้วคราวนี้เขาก็จะ level up เด้งขึ้นมาเตือนแบบปกติแล้วนะคะ ส่วน gem ที่ว่าที่ซินบอกว่า อ่า ถ้าเราอัพไปแล้วเลเวลเกินแล้วนะคะ อ่าสังเกตดู เนี่ยเลเวลเขาเกินเขาไม่ไล่ทำยังไงดี เพราะว่า gem support เขาบอกว่าเขา support แค่ gem ที่เลเวลสามสิบเอ็ดหรือว่าต่ำกว่า แต่ตัวเนี้ยเป็น gem ต้องการเลเวลสามสิบสามแล้วซึ่งหมายถึงว่าเขาจะไม่ได้มาเข้าคอให้แล้วทำยังไงดีนะคะ วิธีง่ายๆเลยค่ะ เตรียม scouring หนึ่งอันนะคะ
Keeping those exiles on their toes, are you?
ไปที่ร้าน ค่ะพี ซี ตัวไหนก็ได้นะ เอา gem ที่เลเวลเกินเนี่ย ขายพร้อมกับ scouring เขาจะลดเลเวลให้หนึ่งเลเวลค่ะ สังเกตดูอันนี้ gem เลเวลสี่จะเหลือเป็น gem เลเวลสามโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปหา gem ใหม่ก็ได้นะคะ อย่างบางทีเราหารับแล้วไม่มีเพื่อนมาขายเลยนะคะ หรือว่า gem เรามีคุณภาพอย่างเงี้ย เราจะไปหา gem ใหม่เลยก็เสียดาย ใช้วิธีนี้เลยค่ะ gem ที่เลเวลเกินเนี่ยหนึ่งเลเวลขายพร้อม scouring หนึ่งอันนะคะ จะลดลงหนึ่งเลเวล แนะนำเพื่อนๆ ว่าอย่าขายพร้อม
Always a
scouring หลายอันนะ
Keeping those exiles on their toes, are you?
ให้แยกก่อนนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นนะคะขายไปหลายอันจะได้กระดาษลดเลเวลจริงค่ะ แต่ที่เหลือได้กระดาษนะคะ นี่ค่ะ โอเค เราขายหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เขาก็จะลดเลเวลลงมาให้ คราวนี้เราก็จะมี gem กลับมาใช้อีก โดยที่ว่าโอเคเลเวลไม่เกินแล้วเราก็ใส่ไป แล้วถ้าเลเวลมันเด้งเตือนขึ้นมาเราก็กดพักเลเวลไปค่ะ จะได้ไม่ต้องเผลออัพเนาะ พักเลเวลเสร็จเลเวลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็อธิบายเพื่อนๆไว้คร่าวๆสำหรับแค่นี้นะคะ
Always a pleasure.
ว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมยังไงก็สอบถามมาได้ ก่อนที่จะวาว gem ใดนะคะ หรือว่าวาวไอเทมชนิดใดเนี่ย พยายามสร้างความมั่นใจก่อนนะว่าเราจะมีไอเทมใช้นะคะ จริงๆแล้ว gem วาวเนี่ยมีทั้งคุณและมีทั้งโทษนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะสินขอขอบคุณเพื่อนที่ติดตามจินมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆที่ถามคำถามเข้ามาแล้วซินตอบไม่ทันนะคะ ซินก็ขอประทานโทษด้วยเนื่องจากบล็อกเข้ามากันเยอะมากเลยทีเดียวเชียว ซินก็พยายามจะตอบให้อย่างเต็มที่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ